สวัสดีครับ วันนี้จะมาแกะหน้าปัดไมล์ Benelli สองห้าศูนย์ อ่า ตัวนี้เราได้ทำการแกะน็อตออกไปหมดทุกตัวแล้วนะครับ ส่วนลูกยางสายไฟนี้เราใช้ อ่า อะไรแงะขึ้นมาก็ออกแล้วนะครับ ตัวนี้เราเพิ่งแกะครั้งแรกนะครับ แล้วก็ยังไม่มีใครสอนวิธีการแกะ อ่า เราก็จะทำการแกะเละหน่อยนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าติดอะไร ในเมื่อน็อตออกหมดทุกตัวแล้ว แต่ว่ายังแกะไม่ออก อ่า เราก็เลยได้นำ พวก ไขควง พวกเหล็กอะไรนะครับ มางัดให้มันโบขึ้นนะครับ คือเราจะทำการงัดไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่ จะหาจุดว่าเป็นเพราะอะไรถึงไม่ออกนะครับ เพราะว่าถ้ามีกาวเวลาเราแกะมันจะมีเสียงแป๊ะๆนะครับ แต่นี่เสียงไม่มี ก็คือมันไม่ได้อัดกาวไว้นะครับ อ่า เราจะมาดูว่ามันอัดอะไรไว้นะครับ เราหมายถึงแกะไม่ได้ หมายถึงแกะยากนะครับ อันนี้เป็นการแกะครั้งแรกนะครับ เลยไม่รู้ว่า อ่า จะเป็นยังไงนะครับ เรามีอยู่สองตัว เราก็เลย เอาเรามาแกะดูนะครับ เพื่อที่จะเป็นการซ่อมในอนาคต ว่าวิธีแกะแกะแบบไหนนะครับ ตรงนี้ก็จะเละเทะหน่อยในการแกะ แต่ว่าเวลา จับมาใส่แล้วมันก็จะบังหมดนะครับ จะไม่เห็น รอยที่เป็น เป็นรอยที่เราแกะนะครับ อ่า อันนี้ ใช้เวลาแกะประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เราจะทำการ กรอไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ครับ หลังจากที่เรา งัดมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เราถึงจะเห็นว่า มีซิลิโคนขาวนะครับ อัดอยู่ด้านใน เลยทำให้ไม่สามารถแกะได้ง่ายนะครับ นี่เราก็ค่อยๆง้างขึ้นมานะครับ อันนี้ครั้งต่อไปถ้า จะทำนะครับก็น่าจะง่ายขึ้นครับเพราะเรารู้แล้วว่ามีซิลิโคน ติดอยู่ด้านในนะครับ อาจจะหา มีดแข็งๆหน่อยนะครับก็ค่อยเซาะ ไปข้างในลึกๆนะครับ เพื่อให้ซิลิโคนมัน มันขาดออกนะครับ แล้วก็จะสามารถ แกะได้ง่าย นะครับ ตรงนี้ก็ ยากนิดนึงนะครับ ก็ดูแล้วจะเละเทะหน่อย เพราะว่าเป็นการแกะครั้งแรกนะครับ แล้วก็ไม่รู้วิธีการแกะ ถ้าใครมีน้ำยาพวก ละลายกาวซิลิโคนถ้าแยะหยอดเข้าไปนะครับ ก็น่าจะ ง่ายกว่านี้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านที่จะทำการ แกะ นะครับหน้าปัดไมล์รุ่นนี้นะครับ ว่าขันน็อตออกหมดแล้ว แต่ไม่สามารถ ดึงออกมาได้นะครับ ซึ่งมีซิลิโคนติดอยู่นั่นเองนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะครับ